วันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอ่านคำพิพากษาที่บริษัท ทรูดิจิทัล กรุ๊ป จำกัด เป็นโจทยื่นฟ้องศาสตราจารย์กิตติคุณพิรงรองรามสูตร กรรมการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.เป็นจำเลยฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 จากกรณีที่จำเลยออกหนังสือแจ้งไปยังบริษัท ทรูดิจิทัล กรุ๊ป ในฐานะผู้ให้บริการแอป True ID ได้นำสัญญาณมาถ่ายทอดในแพลตฟอร์มแอป True ID ของตนเอง ต่อมาอนุกรรมการพิจารณาด้านกิจการโทรทัศน์ได้พิจารณาและเสนอความเห็นในเรื่องดังกล่าว และสำนักงานกสทช.ได้ออกหนังสือแจ้งไปยังบริษัท ทรูดิจิทัล โจทก์เป็นผู้ทำผิดกฎหมายอาจส่งผลให้ผู้รับอนุญาตอาจระงับเนื้อหารายการที่บริษัทส่งไปออกอากาศส่อแสดงเจตนากลั่นแกล้งให้บริษัท ทรูดิจิทัล กรุ๊ป ได้รับความเสียหาย โดยวันนี้มีหลายภาคส่วนมาให้กำลังใจพิรงรองจำนวนมากศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานรับฟังได้มั่นคงว่าจำเลยเป็นผู้สั่งการใช้ให้มีการจดทำบันทึกให้รองเลขาธิการกสทช.ลงนามในหนังสือดังกล่าวว่าโจทก์เป็นผู้ประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใจว่าโจทก์เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบจำเลยมีหน้าที่นำเสนอต่อกรรมการกสทช.ต่อไปแต่จำเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามจากข้อความที่ว่าวิธีการที่เราต้อง enforce เรื่องนี้ must carry มีเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตจากกสทช.เท่านั้น เมื่อ True ID ไม่ได้รับอนุญาตมันเหมือนว่า clear cut คุณตั้งเป็น OTT คุณทำผิดเงื่อนไขใบอนุญาตสิทธิ์ must carry คุณไปทำผิดกฎหมายมันทำไม่ได้ คุณต้องพิจารณาว่าจะมาเข้าสู่ระบบหรือไม่ เมื่อคุณปล่อยให้เนื้อหาเอาไปออกในที่ที่ไม่ควร ข้อความดังกล่าวอนุมานได้ว่าผู้ประกอบการจะวิตกกังวล must carry นำช่องฟรีทีวีไปออกอากาศในช่องที่ไม่ได้รับอนุญาต เป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย หรือไม่เป็นการใช้หน้าที่ฝ่าฝืนกฎหมายชัดแจ้ง ดังนั้นแนวทางที่จำเลยดำเนินการมีคำว่าตลบหลัง หรือล้มยักษ์ สื่อความหมายชัดเจนว่าจำเลยประสงค์ให้กิจการของโจทก์เสียหาย ทั้งที่มีผู้ท้วงแล้ว แต่แทนที่จำเลยจะปฏิบัติตามด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่กลับใช้อำนาจในการกลั่นแกล้งโจทก์เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 พิพากษาลงโทษจำคุกเป็นเวลา 2 ปี ต่อมาจำเลยยื่นคำร้อง พร้อมหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวศาลมีคำสั่งอนุญาต หลังจากได้ประกันศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พิรงรอง ยกมือไหว้สื่อมวลชนที่มาทำข่าวซึ่งถือเป็นกำลังใจอย่างดี เมื่อนักข่าวพยายามสอบถามถึงบทบาทในการทำหน้าที่กสทช.จากนี้จะเป็นอย่างไรนั้น รวมทั้งสอบถามถึงประเด็นที่มีคนในกสทช.ล็อบบี้ให้ลาออกจากตำแหน่ง เพื่อแลกกับการถอนฟ้องก่อนอ่านคำพิพากษาว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร อาจารย์พิรงรองไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าวเพียงแค่ยิ้มรับและยกมือไหว้พร้อมขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ